ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สนับสนุนรายการโดย K อ้อมสตูดิโอสนใจกระเป๋าและขนมเชิญสั่งซื้อได้ที่โทรศัพท์ 091 853 4455 สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันเสาร์ที่ 9 กรกฎาคม 2565 มานำเสนอครับ ดาวมฤตยูสะบัดหาง โลกร้อนฉ่าขึ้นไปอีก 7 กรกฎาคม บอริส จอห์นสันลาออกจากหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยม ซึ่งเท่ากับลาออกจากตำแหน่งนายกอังกฤษ ในความเป็นแนวร่วมหลักขบวนการยุโรปสหรัฐที่กำลังหลอกใช้ยูเครนเป็นบ่อนเล่นไพ่สงครามกับรัสเซียกำลังจะมีได้มีเสีย การลาออกของรัฐมนตรีหัวยุ่งกลางคันอังกฤษหายคันหัวแต่กลุ่มปิดประตูหวังตีแมวรัสเซียคือสหรัฐยุโรปคันหัวแทน รุ่งขึ้นอีกวันคือเมื่อวาน 8 กรกฎาคม ชินโซอาเบะ อดีตนายกญี่ปุ่นถูกยิงขณะปราศัยหาเสียงช่วยผู้สมัครวุฒิสมาชิกที่เมืองนาราช็อกโลกเลยทีเดียว อาเบะผู้มีมิตรสัมพันธ์ที่ดีกับไทย ถึงแม้ลาออกจากตำแหน่งนายกแล้วก็ตาม แต่การที่นายอาเบะเป็นนายกต่อเนื่องยาวนานแม้ลาออกแล้วก็ยังมีบทบาทการนำสูงในพรรครัฐบาลคือพรรค LDP ซึ่งเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมคู่มากับการเมืองญี่ปุ่น กระทั่งในเวทีเศรษฐกิจการเมืองโลกที่เขม็งเกลียวปัจจุบันก็เถอะ เมื่อเหตุไม่คาดฝันอุบัติขึ้นกับนายอาเบะต้องบอกว่าเป็นวิบัติอย่างหนึ่งของแผนสหรัฐ ในการเดินแต้มกับจีนในย่านเอเชียแปซิฟิกเลยทีเดียว ก็ไม่รู้จะเอาหลักอะไรมาประยุกต์คิดสู่เหตุการณ์เหล่านี้ ก็ขออิงหลักโหราศาสตร์ว่าด้วยการโคจรของดวงดาวก็แล้วกัน เห็นโหรทุกสำนักรวมทั้งแม่หมอฟองสนานบอกว่า 7 กรกฎาคมดาวมฤตยูที่สถิตอยู่ในดวงเมืองไทยและดวงโลกที่ราศีเมษยาวนานมา 7 ปี เมื่อวันที่ 7 เดือน 7 คือ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมาวานซืน ดาวมฤตยูได้เวลายกย้ายออกจากดวงโลกและดวงเมืองไทยไปอยู่ราศีพฤษภเป็นเวลา 7 ปี โหราจารย์ทั้งหลายบอกว่า ดาวมฤตยูเป็นดาวแห่งความตายแห่งอุบัติเหตุอุบัติภัยและโรคระบาด เรียกว่าเป็นดาวทำลายล้างสิ่งเก่าสู่การจัดระเบียบโลกใหม่อะไรประมาณนั้น แต่ฝรั่งเขาให้รหัสความตรงข้ามกับคติไทยเลยนะ ดาวมฤตยูที่เราเรียกกันเขาเรียกว่าดาวยูเรนัสไม่มีตัวตนจัดอยู่ในชั้นอรูปพรหม ผมอ่านเทวโลกที่ปรมาจารย์พลูหลวงเขียนเล่าเรื่องเทพนิยายกรีกที่เป็นดวงดาวแต่ละองค์สุดมหัศจรรย์พันลึก อย่างดาวยูเรนัสหรือดาวมฤตยูท่านบอกว่า เป็นดาวพระเคราะห์ที่แสดงถึงภาวะของจิต จิตศาสตร์ การค้นคว้า การสำรวจโครงการอวกาศ การเดินทางไกล เหล่านี้เหมาะสมกับสภาวะของเทพเจ้ายูเรนัส เพราะยูเรนัสเป็นเทพเจ้าผู้สร้างสรรค์ เป็นประชาบดีหรือพรหมเทพ ผู้ก่อกำลังบันดาลให้เกิดสรรพสิ่งทั้งหลาย และเป็นสภาวะของอรูปพรหม คือเกี่ยวกับจิตโดยตรง เป็นธาตุลมหรืออีเทอร์จึงอยู่ในอวกาศ คนไทยเรียกดาวมฤตยู ฟังแล้วออกจะน่ากลัวเกินไป แต่อินเดียเรียกดาวอิน หรืออินทรา แต่เมื่อย้อนดูในรอบ 7 ปี นับจาก 6 มีนา 59 จนมาถึง 7 กรกฎาคม 65 ที่ดาวมฤตยูหรือดาวยูเรนัสเข้ามาอยู่ในราศีโลก คือราศีเมษ ซึ่งเป็นราศีประเทศไทยด้วย มันก็ดูมีส่วนถูกด้วยกันทั้งตำราไทยและตำราฝรั่ง เรียกว่าถูกแบบสัดส่วนพึงมี เมื่อมฤตยูทับดวงเมืองดวงโลก โลกมันก็วิปริตจริงๆ แต่เหตุวิปริตมาจากภาวะจิตมนุษย์จึงเกิดคำว่า disrupt คือการเกิดขึ้นของสิ่งใหม่ๆ ที่เรียกว่านวัตกรรม ทำลายล้างสิ่งเก่าเพื่อเกิดของใหม่ ที่ใครไม่ปรับตัวจะถูก disrupt ไปทันที การจัดระเบียบโลกใหม่ก็เกิดขึ้น มาในรูปสงครามเศรษฐกิจ สงครามอวกาศ แย่งกันส่งดาวเทียม ส่งจรวดขึ้นไปยึดครองโลกใหม่ ตามดวงดาวต่างๆ ในจักรวาล โควิด -19 โรคระบาด โรคล้างโลกก็เกิดขึ้น ฆ่าชีวิตคนทั้งโลกล้มตายกันไปแล้วกว่า 4 ล้านคน และก็ยังไม่จบลงแค่นี้ สงครามโลกครั้งที่ 3 ที่จะเป็นตัวจัดระเบียบโลกใหม่ สู่ศตวรรษที่ 21 ก็รำไรอยู่ในลมหายใจมนุษย์ขณะนี้ ยูเรนัสของฝรั่ง คือผู้บันดาลให้เกิดสรรพสิ่งทั้งหลาย มฤตยูของไทยคือความตายและการทำลายล้าง สรุปขัดและแย้งไปในทางเดียวกันนะ แต่ถ้าถอดความแล้วมองประยุกต์มันก็ใช่นะ ถ้าไม่ตายไม่ทำลายล้างของเก่าไป แล้วสรรพสิ่งใหม่ๆมันจะเกิดได้ไง ก็นึกย้อนดูสิ การเมืองไทยเลือกตั้งปี 62 เป็นไง การแตกแบงค์500 แบงค์พันของพรรคใหญ่เป็นแบงค์ย่อยพรรคย่อยก็เกิดขึ้น พรรคใหม่ๆและพรรคคนรุ่นใหม่ก็เกิดขึ้น แถมมาแรงแซงพรรคเก่าแทบสูญพันธุ์ พรรคพลังประชารัฐ พรรคอนาคตใหม่ เป็นพรรคใหม่แกะกล่องเลือกตั้งก็ชนะ พลเอกประยุทธ์ธนาธรชิงเก้าอี้นายกกันในที่ประชุมรัฐสภา และเสียงส่วนใหญ่โหวตเลือกพลเอกประยุทธ์ การเป็นนายกของพลเอกประยุทธ์ในช่วงมฤตยูทับดวงเมืองก็ชัดเจนว่า พบนานาปัญหาและอุปสรรคจากภาวะจิตงุ่นง่าน คิดแค้นทำลายของคนรุ่นใหม่วิปริต ท่ามกลางปัญหาหมารุมถึงใต้อิทธิพลมฤตยู นายกก็ยังสามารถฝ่าฟัน disrupt โครงสร้างเศรษฐกิจอุตสาหกรรมเดิมที่หมดยุค สู่อุตสาหกรรมเกษตรกรรมด้วยนวัตกรรม เทคโนโลยีชั้นสูงเต็มรูปแบบ ก็อย่างที่เห็นเป็นรูปเป็นร่างเป็นต้นทุนเศรษฐกิจโลกยุคใหม่ ด้วยโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือที่รู้จักกันในชื่อ EEC และต้นปี 66 ไทยเราก็จะส่งดาวเทียมสำรวจโลกดวงแรกของไทยสู่ห้วงอวกาศแล้ว มันก็ตรงตามอิทธิพลดาวยูเรนัสนะ จะว่าไป และเนี่ยดาวมฤตยูก็ออกจากดวงเมืองและดวงโลกไปแล้ว ต่อจากนี้ที่ว่าร้ายๆทั้งหลายจะคลายหรือดีขึ้นไหม อันนี้บอกได้ ถ้าพูดตามโหราศาสตร์ขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมัน ถ้าพูดตามสัจธรรมก็บอกได้เลย ยังกัมมังกริสันติ จักทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวาปาปะกังวา ดีหรือชั่ว ตัสสะทายทาภาวิสันติ จักเป็นผู้รับผลของกรรมอันนั้น สำหรับนายกประยุทธ์ นับตั้งแต่เป็นนายกมา ผมได้ยินท่านพูดอยู่คำหนึ่งแทบทุกครั้ง แทบทุกที่ไม่ว่าจะบนเวทีโลกเวทีไทย นั่นคือเราจะไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง แล้วก็มาดูจุดมุ่งหมายในการเป็นนายกของท่าน เห็นได้จากการมีพระราชบัญญัติการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติในกรอบเวลา 20 ปี เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังก็ดี พรบยุทธศาสตร์ชาติก็ดี หมายถึงอะไร หมายถึงมีความตั้งใจที่จะทำแล้วตั้งกรอบงานกรอบเวลาที่จะทำให้สำเร็จ โดย disrupt หรือระบบเก่า สร้างสรรค์สิ่งใหม่ให้สังคมชาติด้วยวิสัยทัศน์และสัจจะดวงใจซื่อ ทุกหมู่ทุกเหล่าทุกแขนงงาน และทุกสาขาอาชีพ รวมถึงผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ ผู้สูงอายุทั้งหมดทั้งมวล นายกจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ทุกสิ่งที่พัฒนาสรรสร้างสู่ศตวรรษใหม่ ทุกคนทุกภาคส่วนต้องได้รับอานิสงส์สุขลดหลั่นกันไปตามฐานานุรูปแน่นอน มุ่งมั่นมุ่งหมายของนายก จัดอยู่ในกรรมดีหรือกรรมชั่วล่ะ นี่คือคำตอบจากดวงดาวสำหรับนายกประยุทธ์ จากการย้ายของดาวมฤตยู จากราศีเมษดวงเมือง เหนือดวงมีกรรม เหนือฝ่ายประชาธิปไตยมีธรรม พ่อของฝ่ายประชาธิปไตยทุกคน วันเสาร์ที่ปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ